เหม็นขี้ไก่อ่ะ <laughs> ไม่มีค่ะแม่แม่แม่นะแม่แม่แม่ไม่ได้บอกว่าเห็นขี้ไก่แม่บอกว่าเหม็นขี้ไก่ค่ะ ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูไปที่ไหนนะคะ
สวัสดีใครคะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ ตัวอะไรคะ
ป้าแมว
ตัวอะไรเนี่ย เออไม่จับนะคะอ่าน
นี่ นี่จะแมว
ไหนหันหน้ามาหาแม่หน่อยค่ะ นะ นะจ๊ะ <laughs> เดินช้าๆค่ะ
แม่ก็เลยคิดใจนะคะ
เดินช้าๆหน่อยค่ะ
แม่พาแม่จ๋า แม่กัน
อ่ะ
น้าอาบอกให้พูดแม่จ๋า
อ๋อ พูดแม่จ๋า
แม่จ๋า
จ้า
ให้แม่จ๋าไปซื้อขนมให้หนู
ฮ่า <laughs> เรียกแม่จ๋าแล้วให้แม่จ๋าไปซื้อขนมให้เหรอคะ
จ๋าแม่จ๋า
อืม
แต่ทำไมแม่จ๋าไม่ยอมซื้อขนมไปให้หนู
เรียกแม่จ๋าเฉพาะที่ให้แม่ซื้อขนมให้ใช่ไหมคะ
แม่จ๋าแม่จ๋า
ฮะเรียกแม่จ๋าเฉพาะให้ในเวลาที่อยากให้แม่ไปซื้อขนมให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
แม่แม่พูดแม่จ๋า
ฮะ อ่ะแม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋า
อยากให้แม่ จ๋าไปซื้อขนมให้หนู
จ้า
ไอ้ที่ที่ใส่ไกลแม่
ฮะ
ใส่ไกลเลย
อะไรนะ
ใส่ไกลเลย
ค่ะ